ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอพี่ๆค่ะ เป็นงานลายโบราณงานสามตะกอทอมือของจังหวัดสุรินทร์นะคะ พี่ๆค่ะ เป็นงานทอตีเกลียว2เส้นด้วยค่ะ พี่ๆ เรามาชมกันเป็นผืนแรกเลยนะคะ ผืนแรกค่ะพี่ๆค่ะ ผืนนี้สวยงามมาก ผืนนี้เป็นงานลายโบราณลายร่างแห่ค่ะพี่ๆค่ะ ท้องผ้าจะออกเป็นสีเทาค่ะ มีเชิงด้านล่างให้พี่ๆด้วยสวยงามมากเทาคลาสสิกค่ะพี่ๆค่ะ ทอตีเกลียว2เส้นนี่ค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ งานทอตีเกลียว2เส้นนะคะ ขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะ อมน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนที่1นะคะ ลายร่างแห่ค่ะ กด1แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,500 บาทค่ะ มาต่อเป็นผืนที่2ค่ะพี่ๆค่ะยังอยู่ในงานลายโบราณงานสามตะกอทอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้จะออกเป็นสีเทาเข้มๆค่ะพี่ๆค่ะเทาเข้มๆเลย ผืนนี้เป็นลายพระเทพค่ะพี่ๆค่ะมีเชิงด้านล่างให้พี่ๆเหมือนกันค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนที่2นะคะ กด2แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,500 บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อค่ะพี่ๆค่ะต่อเป็นผืนที่3ค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มๆค่ะ ผืนนี้เป็นลายผีเสื้อค่ะพี่ๆค่ะ3ตะกอทอตีเกลียว2เส้นเช่นเดิมค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่1คูณ2เมตรค่ะ อมน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆสนใจผืนนี้นะคะ กด3แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,500 บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อค่ะเป็นผืนที่4ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้จะออกเป็นโทนฟ้าๆค่ะพี่ๆค่ะลายโบราณงานสามตะกอทอตีเกลียว2เส้นเหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นลาย ผืนนี้นะคะเป็นลายโกนกระเอชค่ะ หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือลายลูกกาค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมาก ขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด4แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,500 บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อเป็นผืนสุดท้ายผืนที่5ของคลิปนี้ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นลายลูกออสค่ะ งานสีดำค่ะพี่ๆค่ะทอตีเกลียว2เส้นให้พี่ๆเหมือนเดิมค่ะ มีเชิงด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากดำดำสนิทค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด5แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,500 บาทจัดส่งฟรีค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจงานลายโบราณค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะ พี่ๆค่ะยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อ้วนขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ